ย่างบ้านโย่งครับ EP นี้ต้องบอกว่ารุ่นใหญ่มาเองนะครับ ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับพี่ชัยยงขำเปี่ยมนะครับพี่ยงสวัสดีครับพี่ยงสวัสดีครับโอ้โหเมนูนะครับก็บอก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อร่อยอร่อย ที่ไหนเนี่ย
ตลาดนัดพี่
นึกว่ามีร้าน
จริงๆไม่มี
ตลาดนัดกินไม่ได้อ่ะ
มือปล่อยเลยทันที
โอ้โหเรานึกว่าร้านปีนั้นไปไทเกอร์คัพที่ว่ามีประเด็นกัน
พี่ อ๋อที่เวียดนามพอไปเล่นนั้นนะโอ้โหนั่งอยู่ข้างสนามแล้วเอาละเราก็สบายพอเหลือ20 นาทีอาจารย์หานบอกโยกลงไปเล่นหน่อย บอกอาจารย์ผมเล่นยังไงครับพอเตะปั๊บนะอินโดมันจับได้เราก็ชงนคิดว่าเฮ้ยอาจารย์บอกนี่หว่าว่าระวังมันยิงเข้าประตูตัวเอง
นี่เนี่ยต้นเหตุนี่แน่เลยเนี่ย
พี่ยงเป็นกองหน้าสไตล์ไหนตอนนั้น
กระชากยิง
นึกภาพไม่ออก
ที่แกพูดมา
1-1เอาไม่อยู่อ่ะ 1-1เอาโอ้โห
นี่
นี่
ที่แกพูดมานะ กูบอกตรงนะกูจินตนาการไม่ออก
โอ้โห
ดูดิพี่